ครับสวัสดีครับวันนี้ทางช่องรักสมุนไพรนะครับก็จะมาแนะนำสมุนไพรไม้ต้นขนาดกลางชนิดหนึ่งนะครับที่ขึ้นตามภูเขานะฮะตามป่าเบญจพรรณเท่านั้นนะครับตามพื้นล่างไม่ค่อยมีนะตาม เนี่ยขึ้นตามน้ำตกหรือตามภูเขานะครับเนี่ยดูลักษณะเนื้อนี่เปลือกนะครับ แล้วก็เนื้อด้านใน อันนี้แก่นนะครับอันนี้เปลือกนะครับ ก็ ก็จะมีราขึ้นตาม เปลือกนอกนะครับคล้ายๆกับกำแพงเจ็ดชั้นเราต้องขูดออกนะครับเนี่ยแล้วก็เนื้อเหลือเนื้อเปลือกนะครับประมาณนี้แล้วนะครับ อันนี้คือต้น พะเนียงหักหรือพะเนียดหักนะครับสมัยก่อนนะครับ นายพรานโบราณจะนำมาต้มดื่มทานนะครับเพื่อบำรุงกำลังแก้ปวดเมื่อยเวลาเดินขึ้นเขาขึ้นดอยก็จะไม่ปวดไม่เมื่อยนะครับแก้ปวดข้อปวดเข่ากินแล้วกระชุ่มกระชวยมากๆนะครับแล้วก็สามารถนำมา เป็นยาประกอบรวมอย่างเช่น นะฮะ กำแพงเจ็ดชั้นนะครับ กาวเครือแดงนะครับดูทุ่งปลาไหลเผือกนะครับเอาวันเปียงนะฮะแล้วก็กระท่อมเลือดสามารถประกอบรวมกันได้เป็นสมุนไพรดองกับน้ำผึ้งนะครับหรือเราจะมาดองกับเหล้าขาวก็ได้หรือเราจะมาต้มทานก็ได้นะครับทานแล้วกระชุ่มกระชวยกินแล้วไม่ปวดไม่เมื่อยนะครับแล้วก็เป็นสมุนไพรที่ประกอบได้หลายตัวยานะครับโดยวิธีการนำไปตากให้แห้งก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราปอกให้ดูเนื้อนะครับ นี่เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับอันนี้เนื้อเปลือกนะครับ สีจะลายแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือต้นพะเนียงหักหรือพะเนียดหักนะครับเป็นสมุนไพรที่บำรุงกำลังนะฮะใครทานแล้วนะครับทำให้ฟิตเปรี้ยนะครับท่านชายที่นกเขาไม่ขันไม่แข็งแรงกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะครับเราเป็นสมุนไพรที่ช่วยบำรุงกล้ามเนื้อและช่วยบำรุงเลือดฝาดได้ดีมากๆนะครับทานแล้ว ร่างกายกระชุ่มกระชวยทานแล้วแข็งแรงนะฮะนี่ก็คือเหมาะสำหรับท่านชายนะครับต้นพะเนียงหักฟิตเปรี้ยครับสวัสดีครับ